คีย์สำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ให้คุณค่ากับคน คุณจะต้องชื่นชมในสิ่งที่เขาเป็น มันไม่มีฟลุกหรอกครับการประสบความสำเร็จ มันมีรูปแบบการทำซ้ำๆมา ถ้าเกิดคุณชื่นชมในสิ่งที่เขาทำ คุณก็จะพร้อมที่จะเป็นแบบเขาได้ เวลาเราเราชื่นชมอะไรเนี่ย มันเหมือนเราบอกตัวเองว่าเราอยากเป็นแบบเขา เพราะฉะนั้นข้างในมันจะอยากเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนอะไรให้เป็นแบบเขา คีย์สำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ให้คุณค่ากับคน สมมติว่าคนคนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ดีกับผู้คน แสดงว่าเขาให้ความช่วยเหลือ เขาเป็นผู้ให้ เหมือนให้คุณค่าบางอย่าง ให้ความสุขกับคน หรือคนคนหนึ่งที่มีตังค์เยอะรวยทำธุรกิจสำเร็จ ก็คือเขาส่งมอบคุณค่าให้ลูกค้าของเขา เขามีคุณค่าในตัวแล้วเขาก็ส่งไปให้อีกฝ่ายหนึ่ง มันทำให้เขาได้ผลลัพธ์ตรงนั้น แต่พอเวลาคุณมองว่าเขาไม่เจ๋งจริง เขากลวง เขาไม่มีอะไร คุณก็เข้าใจตัวเองว่าคุณกำลังบอกกับตัวเองว่าเราไม่ต้องให้คุณค่ากับใครก็ได้ เดี๋ยวมันก็มาเอง มันจะไม่มีวันที่คุณจะประสบความสำเร็จเลย เพราะคุณมองว่าคนสำเร็จไม่ได้ให้อะไรคนอื่นเลย เขาไม่แจ๋วจริง เพราะฉะนั้นคุณก็มองว่าเออถ้าจะสำเร็จไม่ต้องให้ใคร ถ้าคุณมองเขาใหม่แล้วชื่นชมว่าเนี่ยเป็นเพราะเขามีสิ่งดีๆไปให้คน เพราะเขาเก่งจริงเขาถึงเอาไปให้คนได้ เป็นเพราะเขาทำถูกต้อง พอคุณไปยืนตรงนี้คุณจะเริ่มเหมือนว่าเออฉันอยากให้คน ฉันอยากช่วยเหลือคน ฉันอยากเป็นแบบนั้น มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่คุณเห็นคนสำเร็จจงชื่นชม จงเห็นดีกับเขา ถ้าทำไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามันเกิดข้างในของคุณละ มันมีเชื้อไวรัสบางอย่างในจิตใจของคุณที่เป็นความอิจฉาริษยา หรือเป็นความที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ลองสำรวจดีๆ มันมาจากความรู้สึกว่าเราไม่ได้อย่างเขา น้อยใจตัวเอง เพราะฉะนั้นกลับมาชื่นชม กลับมาดูตัวเองในความสำเร็จตัวเองว่าเคยทำอะไรสำเร็จบ้าง หลังจากนั้นมุมมองคุณก็จะเปลี่ยน ถ้าคุณลองสังเกตดูว่าเวลาคนที่ทำอะไรสำเร็จเยอะๆเนี่ยเขามองคนอื่นเขาจะชื่นชมความสำเร็จคนอื่น แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ล้มเหลวทำอะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็จะรู้สึกมองคนอื่นไม่ดีไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นกลับมาเริ่มชื่นชมตัวเอง กลับมาเริ่มรู้สึกดีตัวเอง แล้วคุณก็จะมองคนอื่นดีขึ้น พอคุณมองตัวเองดีขึ้น คุณก็จะเริ่มประสบความสำเร็จคล้ายๆเขาละ เพราะว่าคุณยินดีกับสิ่งที่เขาเป็นนะ